ผลิตภัณฑ์ C Care Pure Whitening Cream ครีมบำรุงผิวสูตรวิตามินซีเข้มข้น ที่มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้น พร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวรู้สึกกระชับเต่งตึง วี ซี ไอ พี หรือ Ascorbyl Tetraisopalmitate เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีที่ถูกพัฒนาให้มีความเสถียรดียิ่งขึ้น สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวรู้สึกกระชับเต่งตึงขึ้น และช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้ดูจางลง ผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น Arbutin Active Ingredient ที่มีจุดกำเนิดมาจากธรรมชาติอย่างผลของแบร์เบอรี่ มีคุณสมบัติยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ช่วยลดเลือนการเกิดจุดด่างดำ ปัญหาฝ้ากระต่างๆ และช่วยลดความหมองคล้ำของผิว Artemia Extract เป็นสารสกัดจากกระบวนการทางชีวภาพจากแพลงก์ตอนทะเล มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูสภาพผิว กระตุ้นการสร้างฟิแลกกรินและคอลลาเจน ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูตื้นขึ้น พร้อมทั้งช่วยลดเลือนจุดด่างดำแห่งวัยให้ดูจางลง Emblic Extract หรือสารสกัดจากมะขามป้อม ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย พร้อมทั้งสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว ปาลมิโทอิลเตตราเปปไทด์เจ็ด เป็นเปปไทด์ที่ทำหน้าที่ปกป้องคอลลาเจนเดิมที่มีอยู่ในผิวไม่ให้เสื่อมสภาพ และช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมา ทำให้ริ้วรอยดูจางลง ผิวดูกระชับเรียบเนียนยิ่งขึ้น น้ำมันหอมระเหยสกัดจากดอกส้ม กลิ่นหอมผ่อนคลาย และยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ และกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่